อันนี้คือตำรวจที่อยู่ด้านนอกคือตำรวจทุกคน
ตรงนี้นะ ลองคุยกับน้องดูนะ อันนี้ชื่ออะไรนะ พิมพ์นี่รู้จักไหมหนู
คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันหนัก สำหรับเราไปหมดชีวิต มันแย่ หลังจากเราเจอหมายจับ2ครั้งเนี่ยมันไม่ได้จบแค่2ครั้งนั้น2ครั้งนั้นอ่ะมันนำเรามาซึ่งความหวาดระแวงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงประตูทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกลอนลั่น ทุกครั้งที่มีเสียงคนเดินด้านนอกเราระแวงกลัว หน้าชามือสั่นใจมันแบบสั่นไปหมด มันคืออาการที่ เรารู้เลยว่าควรไปหาจิตแพทย์เพราะ มันหนักขึ้นมันทำให้การใช้ชีวิตของเรามันไม่สามารถใช้ชีวิตในห้องได้อย่างสงบสุขได้คือปกติการคุกคามมันเกิดขึ้นกับตำรวจใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันเป็น ใครไม่รู้ที่ไม่ใช่ตำรวจ แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถเชื่อใจเขาได้อีกต่อไป มันเป็นความรู้สึกที่เราหันไปหาใครไม่ได้แล้วเป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยว ก็เลยคิดว่าการสุดท้ายแล้วการหนีออกมาตั้งหลัก หนีออกมาตั้งหลักให้ตัวเองอ่ะมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราในตอนนั้น
วันนี้หนูมาในฐานะของเยาวชน เยาวชนที่ถูกรัฐบาลขโมยความฝันของหนูไปค่ะ
ไม่ได้คิดเลยจริงๆว่าจะโดน112ตอนนั้นมันอายุ17เอง มันเยาวชนมากๆแล้วก็นั่นแหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพื้นที่ให้เราพูดแล้วมันมีพื้นที่ในม็อบให้เราพูดแล้วงั้นเราก็ควรที่จะพูดได้ตอนนั้นมันมีความคิดแบบนี้มีความคิดว่ามันมีพื้นที่ให้ฉันจะได้แสดงออกเพราะฉะนั้นฉันก็จะแสดงออกในสิ่งที่ฉันคิดอยู่ในตอนนี้เพราะนี่คือสิทธิมนุษยชนอะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องผลกระทบที่ตามมา ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ ไม่ควรจะคิดเลยเนาะ <laughs> กับการใช้ออกมาใช้เสรีภาพใช้สิทธิของตัวเองมันไม่ควรที่จะต้องมาคิดอะไรอย่างนี้เลยพอมันเริ่มเคลื่อนไหวหนักขึ้นเรื่อยๆจนเจอ112คดีแรกอะไรอย่างเงี้ยก็มีเริ่มคิด แล้วก็ได้เป็นความเป็นขีดจำกัดของตัวเองมา2อย่างนี่แหละค่ะสรุปได้2อย่างเลยว่า ไม่ต้องการติดคุก เพราะว่าคนรอบข้างไม่พร้อมให้เราติดคุกจริงๆพ่อกับแม่เพื่อนกับแฟนอะไรอย่างนี้เขาออกมาพูดเขาออกมาสะท้อนความในใจของเขาให้เราฟังตรงๆเลยว่า ถ้าเราติดคุกอ่ะเขาไม่ไหวนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นห่วงคนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่งขีดจำกัดที่เราไม่พร้อมรับเหมือนกันเพราะว่ายังมีคนรอบข้างที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงเราที่เขาเป็นห่วงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย กับข้อ2คือไม่พร้อมตายนี่คือความต้องการของเราเลยก็คือการต่อสู้ของเราอาวุธสุดท้ายที่ทุกคนเหลืออยู่จริงๆมันคือชีวิตเราไม่อยากเสียอาวุธสุดท้ายของเราไปแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าการตายของเรามัน มันจะแลกอะไรกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยเราไม่สามารถจินตนาการได้เราก็เลยคิดว่า ก็ยังไม่พร้อมสละอาวุธสุดท้ายของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระบวนการคุกคามของรัฐมันหนักขึ้นทุกครั้งอยู่แล้วที่มีคนเลือกที่จะออกไป ใช่ไม่ว่าเขาจะหายไปเลยจากวงจรโซเชียลวงจรนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าหรือว่าเขาจะเปิดตัวต่อให้เร็วหรือช้าแค่ไหนอ่ะ มันมีการคุกคามเกิดขึ้นหนักขึ้นทุกครั้ง การลี้ภัยอ่ะไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและคนที่ผิดจริงๆอ่ะไม่ใช่ผู้ลี้ภัยคนที่ทำให้รัฐออกมาคุกคามประชาชนคนที่ทำให้รัฐออกมาเข้มงวดกับประชาชนมากขึ้นอ่ะ ไม่ใช่เพราะผู้ลี้ภัยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร เอาจริงๆ <laughs> ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันไม่เคยมีอะไรมายืนยันได้เลยว่ากระบวนการยุติธรรมของบ้านเรามันน่าเชื่อถือขนาดนั้นและทุกคนก็มองเห็นอยู่เราคิดว่ามันหมดทุกอย่างแล้วเราไม่เหลือความหวังให้กับกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้อีกแล้ว เพราะว่าถ้าคุณสังเกต มาเนี่ยในตอนนี้เนี่ยเด็กอายุ12โดน 112 เด็กอายุ15โดนยิงตายในม็อบเด็กอายุ17ลี้ภัย อายุมันน้อยลงเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นลูกเป็นหลานใครสักคนที่เรารู้จักจะบอกว่าประเด็นนี้เราเคยไปถกในสภานะคะไปประชุมแล้วก็ถกกับผู้พิพากษาผู้เชี่ยวชาญอัยการเลย เขาก็บอกมาว่า <laughs> เขาตัดสินตามไกด์ไลน์ของเขา <laughs> มันเป็นสิ่งที่เราฟังแล้วเราช็อกเพราะว่าสุดท้ายคุณไม่ได้ใช้หลักอะไรตามสากลเลยแต่ว่าคุณใช้ guideline ของตัวเอง ก็เลยพูดไม่ออก ตอนนั้นก็พูดอะไรไม่ออก พูดไม่ออกเลย <laughs>